ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับเปิดงานมหกรรมชมชิมช็อป OTOP จังหวัดชลบุรีครับเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้ผลิตและผู้ประกอบการ นายภัครเทียนชัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับเปิดงานมหกรรมชมชิมช็อป OTOP จังหวัดชลบุรีณบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีประธานเครือข่าย OTOP จังหวัดชลบุรีประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยพัฒนาการจังหวัดหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมนะครับทางนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับช่องทางการจำหน่ายสินค้า OTOP ให้แก่ผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการ OTOP ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายด้านการตลาดของผู้ผลิต OTOP ของจังหวัดชลบุรีกับเครือข่าย OTOP จังหวัดต่างๆทั่วประเทศโดยงานนี้นะครับจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 นะครับโดยจะมีไปจนถึงวันที่ 11 กันยายน 2565 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีครับภายในงานก็มีสินค้าคุณภาพดีจากผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ทั่วประเทศจำนวน 38 ร้านค้าก็นำมาร่วมจำหน่ายนอกจากนี้ยังมีการแสดงบนเวทีนะครับการร้องเพลงการเดินแฟชั่นผ้าไทยแล้วก็มีสินค้านาทีทองด้วย ส่วนที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลพัทยารีสอร์ทครับก็มีการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยการจัดโปรโมชั่นอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ซีฟู้ดระดับพรีเมียมจากห้องอาหารอิลิเมนต์นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นทางการท่องเที่ยวทั้งในส่วนของกลุ่มลูกค้าโรงแรมแล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปที่มีความชื่นชอบนะครับในรสชาติของบุฟเฟ่บาร์บีคิวซีฟู้ดด้วย
อืมค่ะ
นะครับท่ามกลางบรรยากาศที่เรียกว่าสุดโรแมนติกเลยทีเดียวโดยเขาจะมีการจัดขึ้นทุกค่ำคืนนะครับก็คือในวันเสาร์ครับก็จะมีการจัดขึ้นทุกคืนเลยด้วยการรวบรวมอาหารทะเลทุกชนิดซึ่งจะถูกคัดสรรมาอย่างดีเลยนะครับเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศสดใหม่จากท้องทะเลทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกหอยนางรมนะครับพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็มีเมนูความอร่อยอีกหลายรสชาติจากนานาชาติก็มีแล้วก็มีชีสบอลที่มีการนำเข้ามานะครับแล้วก็ของหวานรสเลิศอาทิ ชูชินานาชนิดเลยก็มีข้าวปั้นหน้าปลาไหลแคลิฟอร์เนียเป็นต้นเลยนะโอ้ก็มีอีกหลายอย่าง
อื้อฮือ อืม โอ้หลายเมนู
ใครที่สนใจไปได้นะทุกวันเสาร์นะครับ
ค่ะ